สวัสดีนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม พาทุกท่านมาตกปลากันที่เขื่อนแม่จางนะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง มากับน้องชายครับเหมือนเดิมมากับเบนนะวันนี้ ตั้งใจมาอัดชะโดที่นี่นะฮะ เพราะหลังจากทริปก่อนที่ผมมาเนี่ยมาตกหน้าดินนะ มีปลาชะโดที่มากวนเบ็ดเยอะนะฮะกัด ปลาเล็กที่มันติดเบ็ดเนี่ยขาดไปหลายตัววันนี้ก็เลย มาลองตีเหยื่อปลอมที่นี่ดูนะฮะเป็นครั้งแรกนะที่เอาเรือมา ลงตรงบ้านนาสักนะฮะก็จะเป็นทางลงอย่างนี้เลยฮะ
ลงง่าย
ลงง่ายมากครับ ลาดยางมาจนถึงตัวอ่างนะเทคอนกรีตมาถึงตัวอ่างเลย ก็ เดี๋ยววันนี้ลองมา ตามดูผลงานนะว่าเราจะได้ชะโดที่นี่หรือเปล่านะ เรามาลุยกันครับ
เช็คเบรกคันแรก เลย
มาห้วยแรกเราก็เจอคอกหนึ่งคอกนะเดี๋ยวลองดู ลองตีดูนะ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เปิดก่อนได้ปูด แม่ไม่จีบเจอละ
มันน้อยขนาดเลย
เป็นของหมวกง่ายกันมั้งหลุมมัน คอกน้อยนี่มันน่าจะเหลืออยู่นะจ๊ะ
ไม่ครับน้อยเดียวเลย ให้เลยอะ
ปูดแม่มจิ๊บปูด
ปูนแม่ไม่จิปูน
มาถึง แม่มอยู่ไกล แล้วคอกไปไหมโอ้
แล้วเจอของนะมันต้องตีเบ็ดเบี้ยวไง
นี่ครับ เนี่ย ใหม่ๆซิงซิง เพิ่งออกจากโรงผลิตอะนะมงอยู่ใน <laughs> โรงผลิตครับ
ลงแล้ว
สียังจางอยู่เลยอะ
อันนี้คือใหม่แท้ๆเลย แกะกล่อง อยู่ต่ำห้วยแล้ว
สินค้าเพิ่งออกจากโรงงานแล้ว มันป่าเป็น
แล้วเยอะ
นกตกน้ำนะครับ ช่วยชีวิต ช่วยชีวิตหน่อย
มีปีกแต่ยังไม่ได้บินตกน้ำ
นั่นแหละ
โอ้นกน้อย
นกน้อย
ปล่อยเอาแพร่เอา
เดี๋ยวไปปล่อยข้าง เฮ้ยมัน ปีกมันเปียกอ่ะ
ตื่นเปียก
โอ้โหไปจมแล้วไป โอ้ปลาจิ๊บนี่พอดีไหม อ่ะปล่อยไปพักวันนี้กัน หมดแรงเดี๋ยวมีแรงค่อยบินไป น้ำตื้นขนาดนี้ต้องโดนเดี๋ยวเป็นนั่น เอา
ไม่รู้ว่าโอ้โห
โอ้โห โอ้โตไปแล้วนะเป็น
ตบอย่าง
โตละโตละที่สว่าสว่านะ
สองละสองละ
ไม้สองครับ ทนไม่ไหวแล้วโมโหโหนี่น้องมุ้ยนะเป็น
ตบไปเพราะนั่น
ตบแล้วแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มัน
โมโหแล้วโมโห
โมโหอันนี้
เราขึ้นตามนี้แค่รอแล้ว
อันนี้ น้ำหางมันขึ้นบนเลยนะคิดนะ
รอละ
นั่นแม่นน้ำหางขึ้นนี่ละ เบนยองเลย
มา
ตัวมาตัวมา อันนั้นน่ะใส่ละใส่ละ ดอกตีสว่า
ไปมัน
ตบไงเนี่ย ตัวนี้อันนี้มันเลยสวกแบบสวกเลยอ่ะ
ไหนหนึ่งของผมอ่ะล่ะ
เออ
ตีขึ้นเลย
ควายก็ตึกตึกตึกอ่ะ ดอก จีสองนะ บันรอดแล้วเนี่ย กดกล้องหลังไว้เลยเบน โอ้จี้แตก
ฝ่าเลย
3 กรัม 4 กรัมอ่ะ โอ้บะเอาอะ
โอ้สามก้อนไปดูสักก้อน
ใส่ตึกตึกอะ <laughs> ตึกจีซ่าอะ
ของนี่หมดแล้วของนี่หมดแล้ว
ของนี่มันเลยละมีลุ้นสุดๆ ตอนนี้เที่ยงวันนะเราเจอคอก 4-5 คอกนะเฉพาะจุดนี้เจออีก3มีคอกหนึ่ง
ไม่ละไม่ละไม่ละครับคือจีบละ
ที่กัดนะฮะกัด 6-7 ทีไม่โดนนะ กัดทั้งของผมกับของเบนนะ ตอนนี้ฝนตกต้องกางร่มก่อน เหมือนจะหนีไปนู่นเลยนะฮะเมื่อกี้ลมด้วย
สองข้อครับข้อ
วันนี้ไม่ลมก็ฝนเนี่ยเจอทั้งสองอย่างเนี่ย เดี๋ยวตามไปก่อนตามเรื่อยๆ เจอเป้าหมายแล้ว ต้องแว่นมาใส่ เนี่ยไป โดนโอ้ย
โดนแล้ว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 
ตบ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 เป็น
เข้ามา ของผมไม่รู้ไปออกข้างกันน่ะ
หรือว่าก้อของเป็นเนี่ย
มาก้อผมว่าผมมาก้อกันเอง
เออ
เอาก็
เอา ตบละตบละตบละ อีกอะ จุดไฟติดไว้หน่อยมันนะ
ตึกเลยเหรอ
ตึกเลย
มีเรื่องมีเรื่อง
รู้ เอ้ยเป็นนี่เราชิปนี่นะแม่มชิปเลย โอ้แม่มชิปตัวโดนแน่ เนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดน
ย้ำย้ำย้ำ
ย้ำย้ำอย่างนี้โดนแล้วเป็น
ย้ำ
มาโดนช่วงเย็น
แล้วมันต้องโดน
โดนช่วงเย็นสวิงมาเลย
ย้ำครับย้ำก่อนย้ำก่อน มันโหดมันแรงอ่ะ
วันนี้นึกว่าจะโนสกอร์
โอ้อย่าอยู่แต่ก็
พอมีสกอร์
พอมีสกอร์พักแล้วมันนักกันเลย อย่าเลยบู๊ขึ้น โอ้เรียบร้อยสำเร็จ
โอ้ย
ไล่ล่ะโค้งต่อไปไล่ล่ะโค้งต่อไป
เจอแล้วมาตอนเย็นเนี่ยไข่แตกแล้วแม่จาง มาถึงแล้วแม่จาง
เลย กองครับ
กว่าจะได้นี่ 5:30 นะ เดี๋ยวเปิดกันเป็น
เปิด ติดกล้องอะเนาะ
มันต้องปิดก็ได้ต้องปิด ถ่ายไปเลยเนี่ย ตัดเอง
มันมีกู้อยู่เนี่ย
ก็ว่า
เนี่ยนะเนี่ยลองคิดว่าเดี๋ยว
อ๋อในคลิป
จะเปิดปาก อ้าว
ปากหน่อยเนี่ย
โอเคโอ้
โอ้ย
ไม่มีรูครับ
เดี๋ยวโชว์เข้ากล้องเป็น
กิโลครับ
อุ้ย
ให้ดู
spinnerbait นะครับ
ปุ่นปุ่นไอ้หนุ่ยปุ่นกล้องแม่ปุ่นกล้อง
เราเจออีกคอกหนึ่ง น้ำหนัก
กิโลครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้
เดี๋ยว น้ำหนักมันไม่ถึงประมาณเกือบ2 โล
เกือบ2 โล ปุ่น
ประมาณ2 โล
ยังมีอยู่
ชูเข้ากล้องหน่อย
อยู่ก็กล้องหน่อยมาถึงแล้ว
เดี๋ยว มาถึงแล้ว มาถึงแม่จางแล้วจ้า กัดตอนเย็นนะตามกันตั้งแต่เช้านี่เจอแต่ลมนะ
ออกปุ๊บเจอเลย เรื่องเลย
ตามตัวต่อไป
ตัวต่อไป
ขี่แม่ไม่ได้เอามาเป็น
กินไปเลย
เสียวเว้ย
กินอีนี่แบบกลัวรุดเลยได้อีเลย
ผ่านไหมเอามือ
เนี่ย
<laughs> มัน หันแกงโดนแล้วไข่เดียม
ร้อย
เรียบร้อยครับร้อยเรียบ
ครับ เป็นสีเขียวแล้ว
สีเขียว
มีผลงานละมีผลงาน
มีผลงานแล้ว ใส่ประมาณ2 โล
ใบเดียว ใบเดียวอ่ะ
ใบเดียว
ใบเดียวอ่ะใส่ใบเดียว
กัดเน้นๆ
ปุ่นปุ่นปุ่นอยู่ยังมีฮันอยู่ ปัก
โอ้เบาหวิวโอ้พุดเลย
ปุ๊ดอุ้ย
มันกิน
มันกิน
โอ้
มันโคกกลางสายหน่อย
ครบ
นี่แม่นเต้แล้ว
โอ้
นี่จัดการนี่
เบาเลยเนี่ย
กอมาแล้วเบาบูบเลยวะ
เบาวูบเลยสวนไง โอ้โหกัดกลางสายขาดเลยอะ
ถ่ายไว้ก่อนอะ
ถ่าย มันกัดสายอะ <laughs> ไม่ได้กัดเหยื่อ
มันก็เข้ากลางสายนะ
ครบสายเบาบุ๊บไงสวนเลยไง
นั่นแหละ
วันนี้ไม่ฝนก็ลมนะครับ ปลากำลังกัดดีๆเลยฮะ คอกได้มาตัวหนึ่ง
ก็เริ่ม
เหลืออีก2คอกเหลืออีก2ตัวนะ ตามอยู่ฝนมาอีกแล้ว วันนี้เนี่ย เจอสองอย่างไม่ฝนก็ลม ที่อยู่นี่เลยเป็นนี่
ขึ้นนี่ไง
ข้างเรือเลย ปลาอยู่ข้างเรือนี่แหละฮะ เราก็ตั้ง หลังคาก่อนกลางหลังคา หลบฝนกันก่อน
โอ้โหเนี่ยเจาะ
รอดูจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่า
เต็งอยู่
สรุปผลประกอบการอ่างแม่จางวันนี้นะ ได้ชะโด <laughs> มาหนึ่งตัวนะ ผิดจากเป้าหมายไปเยอะครับ ก็จากวันที่ผมเห็นคอกเยอะๆเนี่ย กะว่าวันนี้น่าจะมี 4-5 ตัวนะ ส่วนเบนโดน กัดไปกี่ทีวันนี้
กลับไปสองที
สองทีโดนกัดแต่หลุดนะของเบนกัดแต่หลุด ของผมสายขาดไปอันหนึ่งสายขาดนี่คือกัดกลางสายเลย ก็ เสียเหยื่อไปหนึ่งตัว วันนี้อุปสรรคหลักๆเลยคือฝนกับลมลมนี่ก็ ลมทั้งวันนะค่อนข้างจะแรงนะที่นี่นะ คือมัน เวลาเราเจอคอกเล็กๆเนี่ย มันหนีเข้าที่ลมแรงเนี่ยมันมองไม่เห็นนะฮะ แล้วก็มาโดนฝนอีกจังหวะปลากำลังแบบ เริ่มจะกัดเหยื่อแล้วเนี่ยมัน ฝนก็มาตกอีกนะก็เป็นอุปสรรค เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาแก้มือกันใหม่ครับ เพราะว่าปลาที่นี่ก็ชะโดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะมีผลงานอะไรมาฝากก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ